สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ A Ford โคราชจอหอค่ะ วันนี้เรามาพบกับ Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะคะ กับพี่ยุสาวสวยสุดสตรองของเรานะคะ วันแรกที่เอได้เจอพี่ยุนะคะ พี่ยุก็คุยเงื่อนไขกับเอนะคะ แล้วก็ตัดสินใจจองรถเลยค่ะ แล้วเราก็นั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดของการแต่งรถนะคะ และพี่ยุก็ได้กำชับว่ารถของพี่จะต้องดูเท่และดูดีใช้วัสดุอย่างดี และเอกก็กลับไปพบกันอีกครั้งนะคะ ก็คือวันที่ทำสัญญากับไฟแนนซ์ค่ะ จนกระทั่งถึงวันนี้นะคะ วันที่เอนำรถไปส่งพี่ยุจนถึงที่เลยนะคะ ซึ่งเอก็ได้ไปพร้อมกับผู้จัดการฝ่ายขายของเรานะคะ คุณอวยชัยแลกไทยสงฆ์ค่ะ พี่ยุบอกเอบอกว่ารถคันนี้พี่ยุใช้เอง พี่ยุขอให้ดูแข็งแกร่งแล้วก็ดุดันในตัว ซึ่งพี่ยุชอบมากนะคะสำหรับ Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะคะ ขอให้พี่ยุรับรถคันนี้ไปนะคะ รวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็เดินทางไปไหนนะคะ ก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ